พระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งว่ามันเป็น ตัวเชื่อม ของพระองค์ท่านกับประชาชนนะฮะท่านก็มีการรับสั่งว่า เขารอไม่ได้ มันก้องอยู่ในหูผมตลอด
ที่สวนผึ้งราชบุรีนี้ก็เกิดวาตภัยขึ้นมาระบบสื่อสารมันก็ใช้การไม่ค่อยได้พระองค์ท่านก็ติดต่อเข้ามา
สายลมเกียร์ศูนย์เก้าถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปไปหน่อยถ้าอยากให้เต็มที่เช่น
เพราะฉะนั้นการช่วยคนเป็นเรื่องที่มัน ทำแล้ว มันภาคภูมิใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็พยายามตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในเรื่องของด้านสื่อสารนี้มาปรับใช้
ปี สองพันห้าร้อยสิบ ดอกเตอร์สุธีอักษรกิจในวัย ยี่สิบแปด ปี เป็นนักวิจัยชาวเอเชียไม่กี่คนที่ได้ร่วมงานกับองค์การนาซาในฐานะเป็นหนึ่งในทีมวิจัยด้านการสื่อสาร ระหว่างนักบินอวกาศและสถานีภาคพื้นดิน ภายหลังจบการศึกษาปริญญาเอกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาได้รับการทาบทามให้ทำงานกับหน่วยงานระดับประเทศทันที แต่เขาทิ้งโอกาสอันรุ่งโรจน์ไว้ที่นั่น และตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทย
คือทาง ทางสถานทูตก็ ก็บอกว่าอยากได้คนไทย มารับใช้ชาติบ้านเมืองอ่า ก็ดีเหมือนกันลองมาช่วย แต่ว่าพอกลับมาก็ ลืมถามเงินเดือนเขาก็ให้เก้าร้อย ตอนรับอยู่ที่โน่นก็ประมาณสักสามหมื่นสี่หมื่นนะนะตอนนั้นที่ทำงานมาอยู่ที่ซอยกล้วยน้ำไทย ชื่อ หน่วยงานนั้นชื่อศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหาร ฝ่ายไทยนั้นก็มา เอาโจทย์มาให้ ในเรื่องการสื่อสารสายอากาศ ผมก็นึกว่าทำให้ฝ่ายทหารไปใช้ในราชการลับหรืออะไรสักอย่างนะ แต่พอหายไปสักวันสองวันกลับมาใหม่อีกแล้ว นะบอกว่ามันยังไม่ดียังใช้ไม่ได้นะพอทำไปใหม่ก็ กลับไปอีก นะกลับไปอีกบอกมันก็ยังไม่ตรงทีเดียวนะ เป็นอยู่อย่างนี้สองสามสี่ครั้งอะนะ แล้วก็ในที่สุด มีอยู่วันเขาบอกวันนี้เอางี้แล้วกันไปด้วยกันเลย ผมก็นึกว่าจะเอาผมเข้าป่าไปทดสอบ ราชการลับนี่ใช่ไหมฮะเพิ่งเกี่ยวทหารนะ ก็ตามไป
แต่ไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดร.สุธีหลังจากนี้ ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
ที่ไหนได้เขาพาผมเข้าไปศูนย์จิต นั่นแหละเป็นวันแรกที่เข้าไปนะผมก็เริ่มรู้แล้วว่า คงไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียแล้วนะฮะ เพราะว่าไปติดตั้งบนพระตำหนัก ชั้นบนสุดเลยนะบนดาดฟ้า ก็ขึ้นไปเสร็จแล้วก็ ระหว่างติดตั้งเนี่ยตอนนั้นประมาณ ใกล้ๆบ่ายสามโมง ร้อนมากเลยข้างบนนะผมก็กำชับว่าเนี่ย รีบทำให้เสร็จเพราะนี่เป็นที่ราชฐานนะถ้าเสร็จเร็วก็ดีเพราะเพราะพระองค์ท่านอาจจะได้ ใช้งานเป็นการส่วนพระองค์เลยนะ แต่ปรากฏว่าไปได้ยังไม่ถึงประมาณชั่วโมงนึงไม่ถึงนะ คนปีนเสาก็ปีนลงแต่ว่าพอลงมาใกล้ๆถึงพื้นดาดฟ้านะ ผมก็แปลกใจเอ๊ะเขาไม่ได้มองผมนะ เขามองผ่านไหล่ผมไป ผมก็เลยหันไปดู พอหันไปดูก็หันกลับแต่ว่าพอหันพอหันไปดูเนี่ยก็มีความรู้สึกเอ๊ะ ท่านนี้คล้ายๆในรูปนะ คล้ายในรูปอะนะ คล้ายในธนบัตรด้วยพอบอกธนบัตรในรูปโอ้โหทีนี้ใช่เลย <laughs> ผมรีบหันกลับไปนะ ท่านยืน ใกล้เลยนะฮะ ผมก็เลยรีบคุกเข่าลง คุกเข่าและชันตัวสูงนะท่านก็มองมองอยู่พักนึงแล้วท่านก็คุกเข่าเหมือนกันที่ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะเพราะว่าคุกเข่าเนี่ย ผมควรจะนั่งต่ำกว่านั้นถูกไหมฮะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นนั่ง ประทานโทษนั่งบนเท้าอ่ะนะ ท่านก็มองอยู่พักหนึ่งแล้วท่านเหมือนกันอีกนั่งเสมอกันนี่ผมก็ไม่ไม่ไม่สบายใจนะฮะ ก็ในที่สุดก็ ลงพับเพียบ ทันทีที่พับเพียบนี่นะตาตุ่มไปสัมผัสกับ อิฐซึ่งมันร้อนมากเนี่ยโอ้สะดุ้งเลยนะท่านก็เลย ประทับ พับเพียบเหมือนกัน พอนั่งสักพักหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวก็รับสั่ง เป็นท่านแรกท่าน รับสั่งว่า งานที่ทำให้ฉันทั้งหมดเนี่ย ฉันไม่รับ โอ้โหตอนนั้น เรียกว่าถ้า เป็นขอมดำดินนี่ดำหายไปนะ ตกใจมากเลยนะ แต่ แล้วก็คิดคิดเลยคิดแวบๆว่าเอ๊ะสงสัย ต้องเนรเทศตัวเองไปต่างประเทศแล้วมั้งไปอยู่ต่างประเทศนะแต่พอมองพระพักตร์ท่านเนี่ยมองก็ไม่เห็นท่านมี มีกริ้วหรือมีอะไรสักอย่างเลยท่านประทับท่านพระพักตร์ก็เหมือนเดิม ก็กราบทูลถามท่านนะ คราวนี้ท่านก็อธิบายเลย ทำให้ผมเนี่ยโอ้โหรู้สึก เบาขึ้นเยอะเลยนะ <laughs> ประโยคแรกนะ ก็เลยขออนุญาตท่านว่าขอ ขอจด นะในที่สุดก็ก็จดนะฮะ ได้ทั้งหมดประมาณยี่สิบสามข้อ สรุปก็คือในวันนั้นเนี่ยที่สนทนาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงทุ่ม
แต่สายอากาศที่ตรงตามพระราชหฤทัยนั้นกลับไม่ใช่โจทย์ง่าย
เวลาเราส่งสัญญาณ เข้าสู่สายอากาศเพื่อให้มันเรดิเอตหรือแผ่คลื่นออกไปนะ มันจะต้องมีการสูญเสียในตัวตัวกลางตัวนั้นแหละตัวสายอากาศ สากลก็ยอมให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนั้นเนี่ย ผมก็ได้กราบทูลถามพระองค์ท่าน ท่านบอกไอ้นั่น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของฉันขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็เริ่มคิดว่าจะทำไงดี เพราะยังไม่เห็นมีใครทำนะ <laughs> เสร็จแล้ว ก็มาคิดว่าปัญหาใหญ่ที่มันจะเกิดก็คือว่าเราถ้าเราใช้โลหะอลูมิเนียมหรือทองแดงทำนะฮะ พอเราขัดมันยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะหมองพระเจ้าอยู่หัวท่านเนี่ย พูดกันตรงๆแค่ว่า เรื่องความพอเพียงนี่ท่านมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็ในที่สุดก็เลย เพื่อป้องกันการหมองนะฮะก็ไปซื้อ ไอ้เลกเกอร์กระป๋อง ไม่ต้องลงทุนมากสามสิบสองบาทนะ ฉีดพ่นอยู่ได้เป็นหลายปี แล้วเนื่องจากมันเป็นฉนวนนะมันก็ไม่ทำให้การสูญเสียเพิ่ม
ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก สายอากาศแบบ Royal Standard ก็สำเร็จเสร็จสิ้น แต่นี่เป็นเพียงก้าวแรกของพระราชดำริในการพัฒนาสายอากาศเพื่อการสื่อสารที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น
วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก <laughs> ท่านรับสั่งให้เข้าเฝ้า ท่านก็รับสั่งขึ้นมาก่อนนะ ท่านบอกว่า วิทยุนี้ กำลังส่งน้อย ทำยังไงให้พูด จากสวนจิต รับฟังได้ที่ภูพิง ทีนี้จากประสบการณ์ผมที่ช่วยราชการทหารมาผมรู้วิทยุเครื่องเล็กๆนั้นเนี่ย ถ้าพูดกันกลางแจ้งกลางทุ่งนานะมันไปอย่างมากก็ สามกิโลสี่กิโล ก็คิดในใจแล้วว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะ <laughs> ก็มันตั้งหกร้อยกิโลนะ ก็เลย คิดในใจว่าเอาละถึงมันถึงจะไกลลำบากนะคือโจทย์ยากนะ ก็คิดว่าเดี๋ยว พระองค์ท่านคงให้เวลาสัก ปีสองปีนะแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ถามนะ ท่านก็บอกว่าท่านจะเสด็จ ทรงรถขึ้นไปวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากสิบหกไปสิบเจ็ดไม่ใช่สองปีนะ คิดในใจแล้วมันสองสัปดาห์เท่านั้นเองอะ กลับนี่ไม่กลับบ้านนะฮะไปไปอยู่ที่นั่นเลย นะ เป็นเวลาจนงานเสร็จ สิบกว่าวันน่ะ และช่วงนั้นก็ไม่ไม่ได้ ไม่อยากทานอะไรเลยมันเสียเวลามากเลยเคี้ยวอาหารก็เสียเวลามาก <laughs> ใช่ไหม มันเสียเวลาเนี่ยมัว concentrate เรื่องการเคี้ยวอยู่นี่นะ <laughs> มันก็จะไม่ได้คิดคิดอย่างนั้นจริงๆตอนนั้นนะต้องเริ่มตั้งแต่การ formulate คือการตั้ง เอาโจทย์มาพิเคราะห์ว่าจะทำอย่างไร ให้มันมีอัตรากำลังขยายหรือที่เรียกว่าค่าทวีกำลังของนั้นนะที่จะช่วยเครื่องส่งซึ่งมันต่ำมากอะกำลังส่งมันนิดเดียวนะ จะทำไงให้ขยายสัญญาณตรงนั้นให้ออกไปใหญ่ขึ้นไป นะ จากการคำนวณก็คิดว่าคงจะต้องใช้ข้างละหมื่นเท่าอ่ะก็ทำอย่างนั้นทุกวัน เสื้อผ้าสิบสี่วันนี่ ไม่ได้ซักเลยตัวเดิม ตอนนั้นยังมีความรู้สึกว่าฟันก็ไม่อยากแปรงมันเสียเวลามากเลย <laughs> ก็ในที่สุด ก็เสร็จ นะเสร็จในวันที่สามสิบรู้สึกนะ สามสิบเดือนธันวา นะจากนี้ต้องเดินทางไปติดตั้งอีก
ดรสุธีนำทีมเดินทางไปติดตั้งสายอากาศตัวใหม่ที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ด้วยตนเอง ท่ามกลางความรู้สึกกังขาว่า สายอากาศที่ควรใช้เวลาประดิษฐ์นานนับปีแต่กลับมีเวลาเพียงสองอาทิตย์จะสามารถใช้งานได้ดีดังพระราชประสงค์เพียงใด
ทีนี้ผมก็กระวนกระวายใจเพราะว่า ทำเสร็จแล้วก็จริง แต่สำเร็จหรือเปล่ายังไม่รู้ ไม่รู้เกรดอะไรนึกออกไหม ก็รอใจตุ้มๆต่อมๆนะ พอสักพักหนึ่งไม่นานมากนะฮะพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินออกมาท่านก็จะรับสั่งด้วยพระสุรเสียงอันดังนะ ว่าแจ๋วมาก แล้วก็มาหยุดยืนที่ที่หน้าผมนะ ผมก็รีบคุกเข่าลงกราบไปบนพื้นถนนนั่นแหละแต่พอท่านรับสั่งประโยคแรกก็ รู้สึกดีใจอะท่านบอกว่า ฉันลองมาตลอด ก็ได้เสียงชัดเจนดี
ห่วงเวลาก่อนหน้านั้น การสื่อสารในประเทศไทยยังเป็นไปค่อนข้างลำบาก สิ่งที่เป็นความหวังในการสื่อสารณขณะนั้น ก็คือการติดต่อผ่านทางวิทยุ
เพราะฉะนั้นความขาดแคลนก่อนที่จะแยกการสื่อสารออกไปนั้นประชาชนก็จะติดต่อสื่อสารกันค่อนข้างยากมาก การขอโทรศัพท์สมัยก่อนโน้นก็จะต้องใช้ ขอที่องค์การโทรศัพท์เป็นเป็นแห่งเดียวนะครับบางครั้งต้องรอกันเป็นปี ด้วยความขาดแคลนในนี้เองก็ทำให้ประชาชนหาวิธีการที่จะสื่อสารสื่อสารกันเอง ก็ไปหาวิทยุมาเป็นวิทยุที่ไม่ถูกต้องท่านทางกรมบัญชีโทรเลขพยายามที่จะทำให้ถูกต้อง โดยการให้เขาเข้ามาเป็นก็เลยจะคิดว่าจะตั้งเป็นชมรมวิทยุ วิทยุอาสาสมัครนะครับ หรือ voluntary radio ขึ้นมานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็มีพระราชดำรัสตอบมาว่าก็ดีสิเขาจะได้ภูมิใจคือหมายถึงว่าเขาเป็นความถูกต้องแล้วเขาภูมิใจสามารถที่จะมาช่วยทางราชการอะไรต่างๆได้นะครับ Foxtrot Alpha อยู่หน้าเกตเวย์ครับ สิบสอง สองหก ครับ
พร้อมกันนั้น กรมไปรษณีย์และโทรเลขได้ถวายพระนามเรียกขาน วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ท่านพยายามที่จะพัฒนานะครับพระองค์ท่านเป็นนักพัฒนา เพราะว่าวิทยุธรรมดานี่ถ้าเราติดต่อโดย สายอากาศที่มาจากเครื่องมากับเครื่องเนี่ยก็ติดต่อได้ไม่ไกลเท่าไหร่ พระองค์ท่านก็ได้มีพระราชดำรัสกับดรสุธีอักษรกิจนะครับให้ไปออกแบบสายอากาศให้มีเกณฑ์สูงๆให้ติดต่อได้ไกลๆนะครับสายอากาศที่ดรสุธีได้ทำมานั้นก็เป็นต้นแบบที่หน่วยงานราชการต่างๆก็เอาไปประยุกต์ใช้
ภายหลังประดิษฐ์สายอากาศไปสองชนิด พระองค์ก็ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้วิทยุสามารถสื่อสารจากพระตำหนักจิรดาลโหฐาน ไปยังจังหวัดอื่นในหลายภูมิภาค เวลานั้น ดรสุธีใช้เวลาประดิษฐ์คิดค้นสายอากาศชนิดที่สามเสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบ วัน และในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สายอากาศชนิดที่สี่ก็เกิดขึ้น โดยมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพคงทนในสภาพอากาศที่แปรปรวน และสามารถติดต่อจากกรุงเทพมหานครไปยังพระตำหนักวังไกลกังวล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ จากความสำเร็จในการประดิษฐ์สายอากาศทั้งสี่ชนิด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จึงทรงมีพระราชโองการพระราชทานชื่อให้แก่สายอากาศทั้งหมด
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้เรียกสายอากาศ ตัวแรกนะ สุธีหนึ่ง ตัวที่สองที่ว่าสิบสี่วันนะ ก็สุธีสอง ตัวที่ไปรอบทิศนี่ก็สุธีสามและตัวที่แก้ปัญหาที่หัวหินสุธีสี่ ก็อ่านอ่านประกาศเสร็จนะก็ เขาก็ให้ผมเนี่ยไปรับผ่าน เพื่อทูลเกล้าถวายแบบให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ความภาคภูมิใจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะได้ถวายงานรับใช้พระองค์ ทว่ายังเกิดจากความเข้าใจในพระราชประสงค์ที่ทรงต้องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอาณาประชาราษฎร์ให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุด
พระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งว่ามันเป็น ตัวเชื่อม ของพระองค์ท่านกับประชาชนนะฮะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยท่านก็มีการรับสั่งว่า เขารอไม่ได้ มันก้องอยู่ในหูผมตลอดคำว่ารอไม่ได้เนี่ยอย่างคนอยู่ในเมืองนะ ยังพอไหวน้ำประปาหยุดก็คงหยุดเพื่อซ่อมแซมชั่วคราว แต่ของเขาไม่รู้เมื่อไหร่จะมาใช่ไหม หรือเวลาน้ำหลากก็ไม่รู้จะบอกใครแต่ถ้ามีอะไรที่ ได้รับทราบข่าวคราวผ่านทาง เครือข่ายของตะเวนตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะหรือทางกองทัพที่เขาอยู่ตามชายแดนอยู่ตามหมู่บ้านนั้นนะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ย แล้วก็ชาวบ้านเขามีความรู้สึกอุ่นใจ
ที่สวนผึ้งราชบุรีนี้ก็เกิดวาตภัยขึ้นมา เกิดวาตภัยแล้วก็ ระบบสื่อสารมันก็ใช้การไม่ค่อยได้
เรียกอาสาสมัครนักวิทยุสมัครเล่นในจังหวัดราชบุรี จาก Hotel Sierra Zero Alpha Bravo ศูนย์สายลม
ศูนย์สายลมขอทราบพิกัดพื้นที่เกิดเหตุ
สัญญาณมาอ่อนมากเราไม่สามารถที่จะจับใจความได้เลย
เรียกศูนย์สายลมขอทราบพิกัดพื้นที่เกิดเหตุจังหวัดราชบุรี
พวกเราพวกนักวิทย์สมัครเล่นทางศูนย์สายลมก็มีนักวิทย์สมัครเล่นหารือกับศูนย์สายลมว่าเอ๊ะเราไม่ไปช่วยเขาเลย เกิดวาตภัยขึ้นมาแล้วก็ระบบสื่อสารใช้การไม่ได้เราควรจะไปช่วยนะครับเหมือนกับที่เรา ทำตามแนวทางที่พระราชปณิธานหรือตามแนวทางที่พระองค์ท่านได้ให้ไว้เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติอะไรต่างๆ
รับสัญญาณ Hotel Sierra Zero Alpha Bravo ศูนย์สายลมได้หรือไม่
เรียกศูนย์สายลมขอทราบพื้นที่เกิดเหตุจังหวัดราชบุรีครับ
สายลมห้าหนึ่งห้ารับสัญญาณสายลมได้หรือไม่เปลี่ยน
ก็ถามไปถามมาพระองค์ท่านก็ติดต่อเข้ามาพระองค์ท่านบอกว่าวิธีการที่จะไปช่วยในพื้นที่อย่างนี้ต้องเตรียมการ
สายลมเบียร์ศูนย์เก้าถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปไปหน่อยถ้าอยากให้เต็มที่เต็ม
พระองค์ท่านบอกว่าที่ในพื้นที่พวกเสาพวกอะไรต่างๆคงคงจะล้มคงจะใช้การไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องคือต้องเอารถที่ติดตั้งวิทยุ วิ่งเข้าไปในพื้นที่ในตัวจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับไปหาที่สูงๆแล้วก็ที่สามารถติดต่อไปในที่ถึงสวนผึ้งได้พระองค์ท่านรอบคอบมากทรงพระราชทานคำแนะนำบอกว่าให้การเข้าไปในพื้นที่นี้ต้องอย่าให้เป็นภาระกับคนในพื้นที่เราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสิ่งที่จะ ช่วยตัวเองให้ได้เพราะว่าการเข้าไปช่วยบางทีเข้าไปไม่พร้อมก็อาจจะไปเป็นภาระให้เขา อันนั้นพระองค์ท่านมีหลักการชัดเจนนะครับในการที่จะเข้าไปช่วย
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างหนักหนา แต่พระสุรเสียงของ วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า เป็นเสมือนหลักนำทางสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นเหล่านั้น การช่วยเหลือประชาชนจากเหตุการณ์ร้ายจึงผ่านพ้นได้ด้วยดี นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งเดียวที่ วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ส่งวิทยุเข้ามา โดยเฉพาะคุณมนัสทรงแสง รหัสวิทยุเรียกขาน วี อาร์ ศูนย์หนึ่งเก้า นั้น พระองค์ได้ส่งวิทยุถึงโดยตรงหลายครั้ง
สายลม วี อาร์ ศูนย์หนึ่งเก้า ขอทดสอบสัญญาณครับตอนนี้ ทีนี้การแข่งขันกีฬาซีเกมนี้ก็จะไปแข่งนู่นที่พัทยาที่ชลบุรี repeater นี้เราก็จัดหาซื้อมาเรียบร้อยแล้วทดลองในกรุงเทพเรียบร้อย คิดว่าคงไม่มีปัญหาแล้วก่อนซีเกมสักสัปดาห์สองสัปดาห์นั้นเราก็เราก็ไปติดตั้งพอไปติดตั้งก็เกิดปัญหาขึ้นมา เกิดขึ้นรบกวนมาใช้การไม่ได้ พระองค์ท่านอดรนทนไม่ได้คงคงฟังอยู่พระองค์ท่านเป็นนักมอนิเตอร์เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็ฟังอยู่เอ๊ะทำไมใช้ไม่ได้พระองค์ท่านก็ติดต่อเข้ามา วี อาร์ ศูนย์หนึ่งเก้า จาก วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ขอทราบว่า repeater ตัวนี้ใช้ความถี่เท่าไหร่ความถี่รับเท่าไหร่ความถี่ส่งเท่าไหร่สายอากาศใช้แบบไหนนะครับอันนี้ก็ปรับปรับอยู่เป็นชั่วโมงพระองค์ท่านก็ ทรงพระราชทานคำแนะนำตลอดแล้วก็ทดสอบพระองค์ท่านก็ทรงทดสอบด้วย
ภายหลังการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนั้น พระองค์ได้พระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ห้องทรงวิทยุของพระองค์เองให้กับ วี อาร์ ศูนย์หนึ่งเก้า ภาพที่คอยเตือนใจให้คุณมนัสสานต่อหน้าที่ของนักวิทยุอาสาต่อไป เฉกเช่นในเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่ง
พายุเกเกิดขึ้นวันที่สี่ แล้วก็ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะนะเชิญประชุมวันที่สิบ เหตุการณ์ที่เชิญประชุมเพราะว่ามีประชาชนทางนั้นเขาร้องมาว่าเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือ แล้วการสื่อสารก็ติดต่อไม่ได้มันล่มหมดเลยนะครับการสื่อสารแล้วก็องค์การโทรศัพท์ก็บอกว่าต้องใช้เวลาเพราะว่า ทั้งเสาอากาศทั้งเสาไฟแรงสูงล้มทั้งหมดต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวันสิบห้าวันอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมเองผมบอกว่าตามที่พระองค์ท่านพระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการวางระบบสื่อสาร ก็ตอบไปเลยยังไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือบอกว่าสามารถทำได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยพอตอนเย็นเราก็ประกาศทางความถี่ว่านักวิทยุสมัครเล่นคนไหนที่จะพร้อมที่จะไปร่วมมือไปช่วยกันมีรถวิทยุมีเครื่องไม้เครื่องมือก็มาร่วมกันก็มีประมาณเกือบสามสิบคัน สายโทรศัพท์ที่ชุมพรพอดีสายเสาอากาศเขายังอยู่ที่นั่นยังไม่ล้มอยู่ต้นหนึ่ง เราก็ไปขอใช้ที่เขาขึ้นไปติดตั้งไปตั้งสถานีอยู่บนดาดฟ้าที่ที่ทำการชุมสายชุมพร สามารถจะยิงสัญญาณเข้ามาที่บ้านพิษณุโลกได้ สิบโมงเช้าเพราะนั้นก็ยังทำอยู่ใน ในเวลาที่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
เป็นเวลากว่า หกสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงริเริ่มวางรากฐานด้านการสื่อสารในประเทศให้พัฒนาไปอย่างกว้างขวาง ด้วยทรงตระหนักว่าการสื่อสารคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ และชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรของพระองค์
พระองค์ท่านบอกว่าการสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งอย่างหนึ่งในการพัฒนา ประเทศนะครับทางด้านเศรษฐกิจสังคม พระองค์ท่านบอกว่าในยุคนี้ การพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงเป็นการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วนะครับจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนามากแล้วก็อยากจะให้ศึกษาค้นคว้า ลึกซึ้งกว้างขวางอย่างที่เราบอกไว้นะครับ แล้วก็เลือกใช้ในส่วนมาปรับใช้ด้วยความฉลาดริเริ่มเพราะฉะนั้นพวกเราหน่วยราชการอะไรต่างๆก็ก็ก็ดำเนินการตามนั้นแล้วก็เทคโนโลยีมันก้าวไปรวดเร็วมาก เทคโนโลยีบางอย่างเราก็ ต้องดูว่ามันเหมาะสมกับประเทศเราไหม
ท่านสอนให้เรารู้จักดัดแปลง เครื่องไม้เครื่องมือแทนที่จะไปซื้อ เครื่องหนึ่งเป็นล้านนี่นะ สายอากาศสุธีหนึ่งถึงสี่สรุปแล้วก็ ประหยัดงบประมาณแผ่นดินในการที่ต้องซื้อจากต่างประเทศนี่หลายพันล้าน หลายพันล้าน แล้วก็ยังเอาไปใช้ในโครงการของสมเด็จย่าแพทย์อาสาทั่วประเทศ นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้ทำไว้แล้วก็สร้าง แรงบันดาลใจให้คนเราเนี่ยมันรู้จักคิด ปณิธานของพระองค์ท่านที่มุ่งหวังจะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ ของชาวบ้านนะนะชนบทอะไรเนี่ยเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยให้ดี ผมก็ ตั้งไว้เลยว่า สิ่งเร่งด่วนที่คุณจะทำในชนบทเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น เพราะปณิธานของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครั้งหนึ่งท่านเคยมีรับสั่งว่าการเป็นเสือไม่สำคัญ สำคัญให้ประชาชน กินดีอยู่ดี
พระองค์ท่านบอกว่าถ้าถ้าจะทำงานกับพระองค์ท่าน หรือจะถวายงานพระองค์ท่าน จะไม่ได้อะไรเลยหมายถึงว่าจะไม่ได้อะไรเลยจะไม่มีอะไรตอบแทนให้นอกจากความภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยคน เพราะฉะนั้นการช่วยคนเป็นเรื่องที่มันทำแล้ว มันภาคภูมิใจนะครับในสิ่งที่เราได้ได้ช่วยเขาให้เขารอดปลอดภัยเพราะฉะนั้น พระองค์ท่านไม่ได้จากไปไหนไม่ได้จากพวกเราไปไหนพระองค์ท่านอยู่ในหัวใจของพวกเรา
แนวพระราชดำริในการพัฒนาสายอากาศภายในประเทศ นับเป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งในการก่อร่างสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นอย่างน่าภาคภูมิ ทั้งยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้พระองค์ได้สดับและทรงเข้าถึงปัญหาของพสกนิกรในทุกแห่ง ดังที่ปรากฏตลอดมาว่า แทบไม่มีทุกข์ใดของพสกนิกรที่ไม่ทรงล่วงรู้ และทันทีนั้น ทุกข์ของอาณาประชาราษฎร์ก็จะได้รับการแก้ไขจนบรรเทา